กล้องวงจรปิดจับภาพคนร้ายที่ไปก่อเหตุขโมยรถจักรยานยนต์ที่ใช้ทำมาหากินของแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวนะคะขณะที่จอดไว้ไม่ถึง3นาทีหลบหนีลอยนวลค่ะ เจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองศรีราชาจังหวัดชลบุรีค่ะได้รับการร้องขอความช่วยเหลือจากเจน้องอายุ 68 ปีนะคะให้ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดที่อยู่บริเวณหน้าสวนสุขภาพเกาะลอยให้หน่อยหลังจากที่ตนเองเนี่ยจอดรถจักรยานยนต์ไว้ที่บริเวณหน้าสวนสาธารณะแล้วก็ถูกคนร้ายลักรถจักรยานยนต์หลบหนีไปจากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดนะคะก็พบว่าคนร้ายเนี่ยเป็นชายหนึ่งคนอายุประมาณ 30 ปีเศษๆผิวคล้ำตัดผมรองทรงยาวใส่เสื้อยืดคอกลมแขนยาวสีเขียว นุ่งกางเกงขาสั้นแล้วก็สวมรองเท้าผ้าใบนะคะ โดยเจน้องเนี่ยเปิดเผยว่าตนเองขอยืมรถจักรยานยนต์ของน้องสาวซึ่งเป็นแม่ค้าก๋วยเตี๋ยวเนี่ยอยู่กับใกล้ที่เกิดเหตุเนี่ยแหละเนื่องจากรถจักรยานยนต์ของตนเองถูกจอดขวางอยู่ด้านใน ยืมไปเพื่อที่จะขี่ไปคุยธุระกับผู้ใหญ่ที่นับถือที่บริเวณร้านกาแฟในสวนสุขภาพเกาะลอยโดยที่ตนเองเนี่ยคากุญแจรถจักรยานยนต์ไว้ไม่ได้ถอดติดตัวมาด้วยก่อนที่จะเดินเข้าไปคุยกับผู้ใหญ่ได้ไม่ถึง3นาทีนะคะเดินกลับออกมาที่รถจักรยานยนต์แต่ก็ต้องตกใจเลยค่ะ3นาทีเท่านั้นเมื่อพบว่ารถจักรยานยนต์คันที่ตัวเองขี่มาเนี่ยสูญหายไปแล้วก็เลยรีบไปขอดูกล้องวงจรปิดแล้วก็พบว่า มีคนร้ายเนี่ยนะคะมาขับขี่หนีเข้าไปตามเส้นทางตลาดสดศรีราชามุ่งหน้าไปทางถนนสุขุมวิทช่วงแยก AIA แล้วก็ไปยูเทิร์นกลับรถแยกไฟแดงเซนต์ปอนนะคะก่อนที่จะเลี้ยวเข้าซอยไปทางถนนสาย 9 กิโลแล้วก็ขับหลบหนีไปอย่างลอยนวล ทีนี้เนี่ยไปสอบถามคุณสิริพักษ์ทองสุขแม่ค้าร้านก๋วยเตี๋ยวที่ เจน้องยืมรถจักรยานยนต์ไปนะคะเขาบอกว่าเจน้องเนี่ยขอยืมรถของตนเองไปทำธุระ รถคันนี้เนี่ยตนเองเอาไว้วิ่งซื้อของมาขายนะคะเพื่อที่จะหาเลี้ยงชีพก็เลยอยากจะขอร้องวอนเถอะคนร้ายให้เอารถมาคืนแล้วตนเองก็จะไม่เอาความอะไรด้วยนะคะ